โอเค สวัสดีครับ EP นี้เรากลับมาดูกับ Mobile Suit Gundam นะครับ ที่เป็นโมจีนนะ1:100 MG นะครับ Master Grade เราอยู่กับ ตัวนี้นะครับ Fighter 8 Dark Hole นะครับ เขาบางทีเขาเรียกว่า 8-2 Dark นะครับ 8-2 Version Dark Hole นะครับ อะไรก็แล้วแต่ วันนี้นะครับเราได้ไอเทมตัวหนึ่งมานะครับ ก็ เป็น อุ้ย นิ้วหลุด ใส่ไงวะ น่าจะอย่างนี้ โอเค ได้ละ เราได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็น1:100 Handset เวอร์ชัน 3.0 นะครับผมงานจีน ราคา 300 บวกๆนะครับ คือความน่าสนใจก็คือเขาบอกว่า มันเป็นนิ้วนะครับ แยกมาแล้วก็มีข้อต่อสำหรับใส่กับหุ่นได้หลายๆแบบนะ ตรง เขาเรียกอะไรตัวชุดเนี้ย มันสามารถที่จะใส่ได้กับ ball joint แบบอื่นๆด้วยนะครับ เขาก็จะมีจอยแยกมาแบบนี้ให้นะครับ ก็จะมีหลากหลายไซส์นะครับ เพราะว่าตรงช่วง ball joint ช่วงมือเนี่ย หุ่นแต่ละตัวมันมีไม่เท่ากันไง ไซส์ตรงนี้มันไม่เท่ากันก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ รวมกับมือ ทีนี้มือที่เขาให้มา ตอนที่ผมดูตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นนิ้วขยับได้ พอของมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันอยู่ในแผง มันอยู่ในแผงอย่างนี้ พออยู่แผงเสร็จปุ๊บ ผมก็เห็นแล้วว่านิ้วมันเข้าไปอยู่ในแผงนะครับ ซึ่งนิ้วมันเป็นนิ้วแบบทั้งอันเลย ไม่ใช่เป็นแยกชิ้นมา ก็เลยคิดว่าพลาดแล้วขยับไม่ได้แน่ๆ ทีนี้ลองประกอบออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ พอประกอบเสร็จมาเนี่ย มันประมาณนี้นะครับ คือความอิสระของนิ้วเนี่ย มันก็จะมีประมาณนึงนะครับ ทั้งนิ้วเนี่ยมันก็ขยับแบบนี้ได้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็นี่นิ้วโป้งนะครับ ทีนี้ผมจับไปจับมาเนี่ย เฮ้ย ข้อต่อแม่งขยับได้ว่ะ คือผมคิดว่ามันขยับไม่ได้ แต่มันขยับได้ครับ เนี่ย ขยับได้ ก็เลยมาดูที่นิ้วอื่นๆด้วย เฮ้ย นิ้วอื่นก็ขยับได้อ่ะ คือเขา ทำเป็นชุดข้อต่อมาเรียบร้อยเลยอยู่ในแผงนะครับ เราแค่มาตัดออกจากแผงแค่นั้นเอง เนี่ย ขยับจนหงิกเลยเนี่ย ทำมือหงิกได้เลยอ่ะ คือแบบ เจ๋งมากนะครับ ผมก็ไม่คิดว่า อ๋อ มันจะทำได้จริงนะ เพราะว่าตอนอยู่ในแผงเนี่ย มันเหมือนแบบ เหมือนหล่อมาเป็นชิ้นเดียวอ่ะ ไม่มีจุดขยับ แต่พอตัดออกมาแล้วเนี่ย มาขยับ มันขยับได้จริงๆแฮะ เนี่ยนะครับกำได้ ขยับได้นะครับเนี่ยชูนิ้วก้อยได้ ตั้งตรงได้เห็นไหม คือจุดขยับประมาณ3ท่อนน่ะ ก็คือเป็นตรงเนี้ยแล้วตรงนี้แล้วก็นิ้วก้อยอย่างเงี้ย เนี่ยมันขยับได้ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็แบะออกข้างได้ด้วยนะ คือแบบเฮ้ยอันนี้ Amazing ไม่คิดว่ามันแบบจะขยับได้จริงๆนะครับเพราะว่าตอนมันอยู่ในแผงเนี่ยมันดูโปเกมากๆคือผมอยากจะขายทิ้งไปเลยอ่ะไม่อยากจะโยนทิ้งเลยแหละ ตอนที่เห็นของมามันดูแล้วแบบ เฮ้ยมันไม่เหมือนที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ย ขยับไม่ได้อ่ะ แต่พอต่อเสร็จเฮ้ยขยับได้ว่ะ คุ้มค่าครับกับการที่แบบราคานะ ประมาณ300กว่าบาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ คอยโทรมาโอเคตัดสายไป ประมาณนี้นะครับพอต่อกับตัวหุ่น เดี๋ยวขอแบ่งตัวหุ่นมาหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวจอยนะครับ ตัวเนี้ยเปลี่ยนจอยได้เดี๋ยวลองดึงให้ดู ก็คืออาชินิครับ คือมันเป็นจอยของมือนะครับสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็หักงอได้ด้วยนะครับ หักงอองศาได้นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างดีเลยแบบคุ้มกับราคาอยู่ จากตอนแรกคิดว่าโอ้มันคงขยับไม่ได้เอ้ยขยับได้ว่ะ เจ๋งดี หลุด นี้ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะทำให้ตัวดาโฮเนี่ยสามารถที่จะขยับนิ้วได้เพิ่มนะจากที่เดิมขยับไม่ได้เลย คือต้องเปลี่ยนมือเอา ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันดูมันแบบ ต้องถอดเข้าถอดออกมันดูแล้วแบบ ขัดใจอ่ะ ได้แบบนี้มาก็โอเคกว่า นะครับมาจัดท่าหน่อย ประมาณนี้ นี่กำหมัดได้เห็นไหม มันจะได้ความแบบเรียวมากขึ้นนะครับสมจริงมากขึ้นดูแล้วแบบมีมิติมากขึ้น อ่ะขอถอดแขนออกไปก่อน เอาตัวแขนมาอย่างเดียว ค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์ดูแล้วแบบดีกว่าของเดิมนะ คือของเดิมเขาเป็นแบบนี้อย่างเนี้ยเป็นมือตัวแบเนี่ย นิ้วหนึ่ง สี่นิ้วเนี้ยจะขยับไม่ได้นะครับ มีนิ้วโป้งเนี่ยขยับได้ แต่ก็ขยับได้แค่2ข้อแค่ข้อเดียวนะ คือแบบตรงส่วนเนี้ยจุดเดียว ในแค่นี้อุ๊ย หลุดด้วย คือขยับ แรงมากไม่ได้นะครับชิ้นส่วนมันจะหลุด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็การจับอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมดูว่าผมจะเอาอาวุธอะไรมาถือได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็น อาวุธนะครับของตัวหุ่น เดิมๆนะ ก็ จะจับได้ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าทรงจริงมันเป็นทรงปืนนะมันก็น่าจะต้อง จับอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะ เดี๋ยวนะ จับไปไงวะ อ๋อจับอยู่อย่างนี้ ก็จะจับอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมยังจัดท่าไม่ถูก หรือว่ามันติดเดือย มันมีเดือยอันนึงอันนี้นะครับถอดออกได้นะ เราก็จะได้จับง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะจับอย่างอื่นได้อีกไหม ตัวนี้มีดาบไหมเนี่ย อ๋อโอเคดาบอยู่นี่ ขา นี้ อ๋อตัวนี้มันเสียบเข้าร่องนี้นะแต่มันจะอยู่อย่างนี้มันจะไม่สวยไง มันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ก็พอได้อยู่นะ อาจจะไม่ค่อยเป๊ะ หรือว่าผมยังจัดไม่ดีก็ไม่รู้ เออว่ะยังจัดไม่ดี อ๋อนิ้วล่างโอเคโอเคนี้ เรียบร้อย จัดท่าใช่ไหมครับจะเห็นว่านิ้วมันก็จะเข้าไปล็อก จับอาวุธเอาไว้นะ มันก็จะมีความแบบ สมบูรณ์ขึ้นเห็นไหม มันเหมือนจับไว้จริงๆอ่ะ มันเหมือนจับไว้อย่างเงี้ยจริงๆนะครับ นิ้วมันจะเข้าไปลงล็อกเข้าไป โอบเอาไว้กับตัวอาวุธพอดีนะ ก็ดูโอเคนะดูแล้วมันสมส่วนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าความแน่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัว นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็อาวุธมันไม่มีจุดยึดสำหรับตัวชิ้นนี้นะ แต่ว่าหุ่นบางตัวบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะมีให้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีมา คือถ้าจะยึดอะมันต้องยึดด้านข้างแบบนี้ นึกออกไหมครับ มันต้องยึดอย่างนี้ทีนี้ถ้ายึดด้านข้างเนี่ย ดาบมันจะจับอยู่อย่างนี้ มันจะเป็นการจับแบบนี้มันจะดูแปลกๆมันควรจะจับแบบนี้ แต่นี่มันไปจับอย่างนี้ มันจะดูแปลกๆฟันยังไง มันควรจะเอาข้างนี้ฟันนะ แต่ว่ามันจากว่ามันเป็นมือที่ใช้กับได้กับหุ่นหลายๆตัวหลายๆแบบนะครับมันไม่ได้ทำมาเฉพาะนะ คือถ้าเป็นสเกล 1:100 อ่ะ ก็น่าจะใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับ ว่ามือเขามีข้อต่อให้มาแบบเยอะมากๆนะครับเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด8แบบ เยอะนะ ฉะนั้นก็ถ้าในเรื่องของภาพรวมเนี่ยผมว่ามันดูดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องของความแข็งแรง น่าจะสู้ของเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันแข็งเพราะว่ามันทรงอย่างนี้เลยไงมันขยับไม่ได้อยู่แล้วมันก็แข็งแรงกว่าแต่การสมบูรณ์ความสมบูรณ์เนี่ยอย่างนี้สมบูรณ์กว่านะครับดูแล้วมันสมส่วนกว่า ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป10กว่านาทีแล้ว ก็มารีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ อัพ ชิ้นส่วนนะให้มันดูโอเคมากขึ้นนะครับก็คือการอัพในเรื่องของมือนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวอาจจะดูอื่นเพิ่มนะครับอย่างพวกอาวุธเนี่ยมันมีพวกอาวุธที่เป็น ลำแสงที่แบบใส่แบตเตอรี่นะครับเป็นแสงไฟจริงๆขึ้นมาแล้วก็ มี part ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะด้วยนะ ที่ไม่ใช่เฟรมนะครับเป็นพวกชิ้นส่วนประกอบจุดต่างๆอะไรเงี้ยอย่างไอพ่นหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีที่เป็นโลหะอะไรมามันก็จะมีความแบบ สมจริงมากขึ้นนะครับ รวมถึงการทำสีนะอย่างตัวนี้ก็ทำสีมานะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะจะเห็นว่ามันยังเป็นแบบ เงาแต่ว่ามันจะดูแบบผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ทำสีเฟรมเพิ่มนะครับเป็นสีเงินนะ ของเดิมมันจะดูเป็น ด้านๆหน่อยแบบนี้นะครับอันนี้เราทำสีใหม่ มันก็จะมีความแบบ เงามากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเส้นเพิ่มนะ ก็ค่อยๆทำไปนะครับโปรเจกต์นี้มันค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะช่วงนี้ก็วุ่นๆกับ hobby ตัวอื่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ทำไป ประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละบ๊ายบาย อย่าลืมไปลองดูกันนะตัวนี้ อุ้ยกับหัว 1/100 Handset เวอร์ชัน 3.0 ขอบคุณครับ